คนไข้เข้ามาหาฉันนะคะเขาบอกว่าหมอขาช่วยพี่ด้วยค่ะช่วยพี่ด้วยนะคะ หน้าพี่แน่นไปหมดแล้วค่ะนะ แต่ไม่ได้สวยอะไรขึ้นเลยค่ะนะฉันก็ เห็นหน้าคนไข้นะคะ ฉันก็เห็นหน้าผากฉันรู้แล้วไปฉีดที่ไหนมาห้ามเขียนชื่อห้ามพิมพ์ชื่อห้ามพิมพ์ชื่อคลินิกอื่นนะคะนะคนไข้บอกว่าเนี่ยหมอไปฉีดมา10 ซีซีนะคะเนี่ยมันเห็นเป็นเส้นๆตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะร่องลึกตรงนี้นะคะนะแล้วก็อีกตรงนี้ก็เป็นก้อนๆมาตรงนี้อะค่ะนะตรงนี้นะคะแล้วก็บอกว่าขมับพี่มันก็ไม่ละมุนเลยค่ะเป็นก้อนๆนะคะเป็นก้อนๆตรงนี้ยุบๆบุบๆนะคะ ฉันก็เห็นละฉันก็ รู้ละ <laughs> นะคะไม่เป็นไรทีนี้ฉันก็บอกคนไข้ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามแก้ให้ค่ะแต่เคสนี้มันแน่นไปหมดแล้วค่ะหมอจะต้องมาแก้เคสแน่นๆนี่ไม่รู้จะแก้ยังไงค่ะยากเหมือนกันนะคะนี่ฉันก็แอบมาเห็น โหนกแก้มของคนไข้นะคะนะโหนกฉันรู้แหละว่าแอบไปฉีดฟิลเลอร์ที่ไหนมาสักที่หนึ่งนะแต่ไม่ได้บอกฉันเพราะว่าฉันรู้สึกว่าที่แรกอะนะหลังที่เขาฉีดมานะโดยส่วนมากอะโหนกจะไม่เป็นอย่างนี้แสดงว่าโหนกเนี่ยไปฉีดที่อื่นนะคะฉันก็แอบถามคนไข้ว่า ส่วนมากนะ ถ้าเป็นโหนกแก้มใหญ่ๆนะคะหมอก็จะรู้เลยค่ะว่ามาจากที่นี่จิ๊กจิ๊กจิ๊กอันนี้ห้ามบอกห้ามเขียนชื่อห้ามอะไรนะคะคนไข้ก็บอกว่าหมอรู้เหรอคะเฮ้คนไข้ไม่ได้บอกฉันตอนแรกไงบอกแค่ที่เดียวไงที่ไหนได้คือกว่าจะมาหาฉันคือแบบว่า ไปแก้ที่อื่นมาแล้วค่ะนะคะไปแก้ที่อื่นที่เส้นๆตรงนี้ค่ะเนี่ยไปพยายามจะแก้เส้นๆตรงนี้พยายามจะแก้อีตรงนี้ลำๆใหญ่ๆที่เกิดจากการฉีดร่องแก้มแล้วมันปลิ้นมาตรงนี้ อีกที่ใหม่เขาก็พยายามเนี่ยจะฉีดตรงโหนกแก้มเพื่อจะดึงให้มันขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะปรากฏว่า เป็นเหมือนเดิมค่ะเป็นร่องเหมือนเดิมร่องแก้มเป็นเหมือนเดิมนะคะได้มาเพิ่มคือโหนกแก้มใหญ่ขึ้นนะคนไข้ก็ อึ้งฉันว่าฉันรู้ได้ยังไงเธอคนไข้ก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละค่ะคนไข้ก็วนไปวนมาอยู่ไม่กี่คลินิกหรอกค่ะนะเจอกันบ่อยจนรู้กันหมดนะคะที่อื่นเขาก็คงจะรู้เหมือนกันค่ะว่า ถ้าผ่านคลินิกฉันจะหน้าประมาณไหนนะคะเดี๋ยวพูดเรื่องการแก้ดีกว่านะคะเคสนี้นะจะมีร่องตรงนี้ใช่ไหมล่ะฉันก็ต้องใช้ฟิลเลอร์อย่างดีนะคะฉันใช้ฟิลเลอร์ของอิตาลีของกล่องดำนะคะฉีดแก้บริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะแล้วก็ฉีดยกหน้าเพื่อที่จะดึงขึ้นนะแล้วก็ฉีด เนี่ยอย่างเงี้ย ฉีดตรงนี้ฉีดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเพื่อจะดึงขึ้นนะคะพอดึงขึ้นเสร็จนะ ไอ้ตรงนี้เป็นก้อนฟิลเลอร์เดิมแต่ตรงคนไข้ไม่ได้อยากสลายฉันก็ต้องมาใส่ตรงนี้ใส่ให้ถูกจุดนะคะใส่ที่ชั้นdeep piriform space นะคะตรงนี้นะเติมลึกนะ แล้วก็เติมตื้นที่ชั้นsuperficial fat นะคะ หรือว่าชั้นไขมันส่วนบนนะจ๊ะเออพอตรงนี้เสร็จคนไข้เห็นก็โอ้ นี่แหละค่ะ การฉีดที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วฉันก็มาแก้ขมับให้คนไข้ต่อนะขมับของคนไข้อันเดิม เติมแต่ข้างหน้าตรงนี้ แต่ว่าขมับของคนไข้คือมันบุบมาถึงไรผมค่ะ ต้องแก้นะ ต้องแก้เพิ่มข้างละ1 ซีซีเพื่อจะแก้ตรงรอยบุบตรงบริเวณไรผมนะให้มันละมุนต่อเนื่องนะคะทำเสร็จคนไข้ก็ นะคะ แต่ฉันก็แอบคิดอยู่ค่ะ กว่าจะมาหาชั้นนี้ก็นะคะ เป็นลำดับที่3เลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็พูดไม่ได้นะเพราะว่าฉันเป็นนางเอกฉันต้องมีความเมตตากรุณาต่อคนไข้ฉันก็ต้องแบบว่าได้ค่ะเดี๋ยวหมอแก้ให้นะคะเดี๋ยวหมอช่วยเต็มที่ค่ะนะคะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย